大家好，今天来一起跟老师学中文。 สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาพบกับ老师นี้อีกเช่นเคยนะคะ กับการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีน เรามาเจอกัน เราต้องกล่าวทักทายกันว่า 老师好好同学们好 ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องเดือนกันค่ะ เอ แต่ว่าเด็กๆ รู้ไหมคะว่า 1 ปีมีทั้งหมดกี่เดือนคะ ไหนใครตอบ老师ได้บ้างเอ่ย 很棒 เก่งมากๆ เลยค่ะ 1 ปีมีทั้งหมด 12 เดือนนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะมีเดือนอะไรบ้าง แล้วแต่ละเดือนจะออกเสียงเป็นภาษาจีนว่ายังไง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆ กันเลยค่ะ 一年有12个月 1 ปีมี 12 เดือนค่ะ เดือนที่ 1 เดือนมกราคม ภาษาจีนออกเสียงว่า 一月 一月 เดือนมกราคม เดือนที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ ภาษาจีนออกเสียงว่า 二月 二月 เดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่ 3 เดือนมีนาคม ภาษาจีนออกเสียงว่า 三月 三月 เดือนมีนาคม เดือนที่ 4 เดือนเมษายน ภาษาจีนออกเสียงว่า 四月 四月 เดือนเมษายน ต่อไปค่ะ เดือนที่ 5 เดือนพฤษภาคม ภาษาจีนออกเสียงว่า 五月 五月 เดือนพฤษภาคม เดือนที่ 6 เดือนมิถุนายน ภาษาจีนออกเสียงว่า 六月 六月 เดือนมิถุนายน เดือนที่ 7 เดือนกรกฎาคม ภาษาจีนออกเสียงว่า 七月 七月 เดือนกรกฎาคม เดือนที่ 8 เดือนสิงหาคม ภาษาจีนออกเสียงว่า 八月 八月 เดือนสิงหาคม เดือนที่ 9 เดือนกันยายน ภาษาจีนออกเสียงว่า 九月 九月 เดือนกันยายน เดือนที่ 10 เดือนตุลาคม ภาษาจีนออกเสียงว่า 十月 十月 เดือนตุลาคม ต่อไปค่ะ เดือนที่ 11 เดือนพฤศจิกายน ภาษาจีนออกเสียงว่า 十一月 十一月 เดือนพฤศจิกายน สุดท้ายค่ะ เดือนที่ 12 เดือนธันวาคม ภาษาจีนออกเสียงว่า 十二月 十二月 เดือนธันวาคมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคำศัพท์ทั้ง 12 เดือนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่เด็กๆฝึกฟังฝึกออกเสียงบ่อยๆเท่านั้นเองค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราซื้อก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ก่อนลากันไปเราต้องกล่าวคำว่า谢谢老师老师再见再见。
12个月，12个月，一年共有12个月。1月、2月、3月、4月、5月、6月、7月、8月、9月、10月、11月、12月。亲爱的朋友，一起学一年的12个月。12个月，12个月，一年共有12个月。1月、2月、3月、4月、5月、6月、7月、8月、9月、10月、11月、12月。亲爱的朋友，一起学一年的12个月。